คำเตือน คลิปนี้มี spoil สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับโปเกมอนภาคแรกนะครับ พ่วงไปถึงตอนที่พวกซาโตชิเนี่ยได้ไปในหมู่เกาะออเรนจ์ด้วยนะครับ ซึ่งก็ตามต้นคลิปนะครับ ก็คือคลิปนี้เนี่ยก็จะมี spoil อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อแบบอยากพูดคุยเกี่ยวกับภาคแต่ละภาคของโปเกมอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่าผมมีข้อมูลที่ผิดพลาดไปยังไงก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็จะไปพูดคุยกันเลยครับ ผมอยากจะเกริ่นก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยโปเกมอน starter เนี่ยก็จะมีสามธาตุใช่ไหมก็จะเป็นไฟพืช แต่ถ้าคนที่เขามาดู spoil เนี่ยสงสัยว่าทำไมซาโตชิได้ปิกาจูเป็น starter ตัวแรกใช่ไหม ก็คือพระเอกเนี่ยมันตื่นสาย พอมันตื่นสายเนี่ยโปเกมอนทั้งสามตัวนี้ก็ถูกเอาไปโดยเด็กคนอื่นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยด็อกเตอร์ก็เลยเสนอว่าแบบฉันเนี่ยมีโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะดูแลยากก็คือปิกาจูของด็อกเตอร์เนี่ยจะไม่อยู่ในโปเกบอลก็คือถ้าที่ทุกคนเห็นในการ์ตูนเนี่ยปิกาจูก็จะไม่เข้าอยู่ในมอนสเตอร์บอลนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดื้อและทีเนี้ยก็ต้นเรื่องเลยก็คือซาโตชิไม่มีทางเลือกที่จะเลือกโปเกมอนอ่ะคือเขาก็ต้องเอาปิกาจูไปด้วยแล้วทีเนี้ยการที่จะเลี้ยงปิกาจูตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากในตอนแรกก็คือปิกาจูตัวนี้ดื้อมากเออซาโตชิต้องใช้เชือกมัดไปอ่ะแล้วทีเนี้ยก็เกิดเหตุการณ์มากมายนะก็มันมีเหตุการณ์หนึ่งคือตอนที่หนึ่งเลยก็คือซาโตชิเนี่ยได้ไปโยนหินใส่โปเกมอนที่มีชื่อว่าโอนิซึซึเมะนะโออิโอนิซึซึเมะเนี่ยก็จะเป็นโปเกมอนนกที่ค่อนข้างที่จะมีความ aggressive หรือว่าก้าวร้าวนั่นเองซึ่งทีเนี้ยพอมันโยนหินใส่โอนิซึซึเมะปุ๊บไอ้นี้มันก็เรียกไอ้พวกโอนิซึซึเมะมันก็เรียกพวกก็รุมโจมตีซาโตชิกับปิกาจูนะแล้วก็สองคนนี้ก็ต้องวิ่งหนีแทบเป็นแทบตายด้วยความที่ปิกาจูเนี่ยโดนโจมตีอย่างหนักก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยซาโตชิก็ต้องรีบวิ่งไปเพื่อที่จะเอาไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะก็ระหว่างทางก็จะเจอคาซึมิด้วยแล้วก็ได้ขี่จักรยานของคาซึมิไปแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ตอนนั้นฝนตกหนักมากจนทำให้จักรยานพังด้วยใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็ซาโตชิก็ล้มลงจากจักรยานแล้วก็ไม่มีทางเลือกก็คือซาโตชิเนี่ยเขาจะเอาปิกาจูเข้าไปในมอนสเตอร์บอลแต่ว่าปิกาจูอ่ะไม่ยอมเข้ามาในมอนสเตอร์บอลแต่ว่าตอนนั้นคือปิกาจูอ่ะเจ็บหนักแล้วพอพวกฝูงโอนิซึซุเมะกำลังที่จะมาโจมตีพวกซาโตชิใช่ปะปิกาจูก็เลยแบบใช้ลูกฮึดช็อตไฟฟ้าใส่ก็เป็นฉากประทับใจที่ ทุกคนน่าจะจำกันได้นะเพราะมันเป็นตอนแรกเลย แล้วทีเนี้ยปิกาจูก็เลยยอมรับ ทางด้านของซาโตชิอ่าที่ผมพูดปิกาจูกับพิกาชูอ่ะ อันนี้คือจริงๆอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เขาชื่อ Official คือพิกาชูนะแต่ผมมาติดปิกาจูนะอันนี้ผมขออภัยด้วย และทีนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปเมืองต่อไปเนี่ยเขาก็จะเห็นโปเกมอนตัวหนึ่งซึ่งตอนนั้นเราจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่า ไอโฮ โฮโอเนี่ยมันจะโผล่ใน Gen สองใช่ปะตัวที่เราเจอก็คือโฮโอ โฮโอเนี่ยก็จะ เป็นโปเกมอนที่เรียกว่ายังไงเดียเป็นเทพของ Gen สองอ่ะเป็นเทพใหญ่คู่กับลูเกียซึ่ง อ่าตามตามตำนานนี่กล่าวไว้ว่าถ้าคนที่ได้รับ ขนนกของโฮโอเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือน เหมือนเป็นของเอาฤกษ์เอาชัยอ่ะในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น ฉากที่ประทับใจแล้วก็ตอนที่ซาโตชิได้ไปบอกด็อกเตอร์ว่าเขาเจอโปเกมอนตัวนี้แล้วก็ได้ขนนกด้วย ด็อกเตอร์เขาไม่เชื่อนะว่าซาโตชิเจอโฮโอ ใช่ประมาณนั้นก็เป็นในเรื่องของภาคแรก ที่ทำให้ทุกคนอาจจะประทับใจนะสำหรับตอนแรก แล้วก็เรื่องของคู่แข่งก็จะเป็นชิงเงรุนะชิงเงรุเนี่ยเขาก็จะเป็น หลานของด็อกเตอร์ออคิดซึ่งชิงเงรุเนี่ยเวลาเขาโผล่ออกมาใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าซาโตชิสมมติว่ากำลังจะไปสู้ยิมที่สามอย่างเงี้ยชิงเงรุก็จะ ได้เข็มขัดยิมมาก่อนก็คือเป็นตัวละครคู่แข่งที่พัฒนามากกว่าพระเอกหนึ่งเก้าเสมอเสมอแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในเรื่องอ่ะพระเอกก็สามารถที่จะชนะชิงเงรุได้อะไรแบบนี้ก็คือเป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างมี Impact สำหรับ ภาคแรกเลยนะใช่ แล้วก็เรื่องของฉากที่เราประทับใจก็จะมีอีกหลายๆฉากเช่นฉากที่ ฮิโตคังเงะ ยอมรับซาโตชิก็คือ ผมจะเกริ่นก่อนว่าฮิโตคังเงะตอนแรกอ่ะไม่ใช่ของซาโตชินะ ฮิโตคังเงะเนี่ยเป็น โปเกมอนของเทรนเนอร์คนอื่นมาก่อนแต่ด้วยความที่ ฮิโตคังเงะมันอ่อนแอใช่ป่ะ เทรนเนอร์คนนั้นก็เลยแบบ บอกฮิโตคังเงะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะมารับที่โขดหินก็คือมันปล่อยฮิโตคังเงะไว้ที่โขดหินเดี๋ยวเขาจะมารับให้รอก่อน แล้วทีเนี้ยเทรนเนอร์คนนั้นก็ บังเอิญอยู่ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่เดียวกับซาโตชิซึ่งไอ้พวกซาโตชิเนี่ยก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับฮิโตคังเงะที่ไอ้เทรนเนอร์คนนั้นปล่อย ทิ้งไปใช่ไหมทีนี้พวกซาโตชิก็เลย เออจะไปช่วยเพราะว่าตอนนั้นน่ะฝนตกหนักมากก็คือถ้าตามในโปเกเด็กอ่ะก็คือหางที่ไฟของฮิโตคังเงะถ้าดับลงก็คือฮิโตคังเงะตายเลยถูกไหมในทีเนี้ยไฟอ่ะถ้าโดนน้ำอ่ะ ยังไงก็ดับถูกปะก็คือยังไงก็ตายพวกซาโตชิก็เลยไปช่วย จากนั้นก็เกิด moment ขึ้นมาก็คือแบบเป็นเรื่องที่ประทับใจสำหรับ หลายๆคนนะรวมถึงผมด้วยแล้วก็ พอฮิโตคังเงะมันพัฒนาเป็นลิซาโดะก็มีนิสัยที่ aggressive ขึ้นก้าวร้าวขึ้นเป็นลิซาดอนก็ก้าวร้าวขึ้นก็ตามสภาพนะ แล้วก็จะมีฉากที่บัตเตอร์ฟรี ต้องลากับซาโตชิเพื่อที่จะไป อยู่กับบัตเตอร์ฟรีตัวตัวเมียซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยซึ้งเพราะว่ารู้สึกว่ามัน ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนะสำหรับผมนะก็คือบัตเตอร์ฟรีถูกซาโตชิเลี้ยงแล้วก็ไปอยู่กับตัวเมียแต่ว่าซาโตชิคือเขาต้องการที่จะ ให้โปเกมอนของเขาเนี่ย ไปหาความสุขอะไรอย่างนั้นก็ซึ้งนะสำหรับซาโตชิแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใจบัตเตอร์ฟรีเท่าไหร่สำหรับฉากนี้ต่อไปก็จะเป็นฉากที่ ดวลยิมครั้งที่สามนะครับก็จะเป็นพิกาชูปะทะกับไลชูซึ่ง ตามสเกลแล้วเนี่ยพิกาชูอ่ะ ยังไงก็แพ้ไลชูเพราะว่าเป็นร่างก่อนพัฒนาใช่ไหม แล้วมันก็แพ้จริงๆในรอบแรกแล้วทีเนี้ย เหมือนกับว่า ซาโตชิอ่ะ ได้รับหิน Thunder Stone มาจากคุณจอยซึ่งผมจะอธิบายก่อนว่า Thunder Stone เป็นหินที่เอาไว้พัฒนาพิกาชูให้กลายเป็นไลชูใช่ปะแล้วทีนี้ พิกาชูมันไม่ยอมพัฒนาร่างเพราะมันอยากสู้ด้วยลำแข้งของตัวเองก็ เป็นฉากที่ซึ้งนะที่แบบ ตัวเองไม่ยอมพัฒนาร่างเพื่อเก่งขึ้นอยากเก่งด้วย ตัวเองอะไรอย่างนี้ก็เป็นอีกฉากนึงที่ประทับใจสำหรับผม แล้วก็มีอีกเรื่องนึงสำหรับพิกาชูก็มันจะเป็นตอนที่พวกซาโตชิไปเจอฝูงพิกาชูซึ่งตอนที่พิกาชูได้เจอฝูงพิกาชูเขาก็มีความสุขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ซาโตชิก็เลยคิดที่จะแบบ ปล่อยพิกาชูให้ไปอยู่กับความความสุขไปอยู่กับฝูงพิกาชูอะไรอย่างเงี้ยก็พิกาชูก็ไม่ยอมไปนะก็กลับมาหาซาโตชิเหมือนเดิมก็เป็นฉากที่ทำให้เรารู้ว่าซาโตชิเนี่ยค่อนข้างที่จะแคร์โปเกมอนของเขามากๆแล้วก็เอ่อมีคู่แข่งอีกคนนึงที่ชื่อว่า ฮิโรชินะครับฮิโรชิเนี่ยเขาเป็น อ่า เทรนเนอร์ที่ใช้พิกาชูเหมือนกันแต่ว่าเทรนเนอร์คนนี้เนี่ยเขาจะตั้งชื่อโปเกมอนของเขาทุกตัวนะ ซึ่งคนนี้เป็นคนที่ทำให้ซาโตชิตกรอบใน โจโตลีกเอ้ยไม่ใช่คันโตลีกก็ที่แพ้เพราะว่าลิซาดอนของซาโตชิ นอนไม่ยอมต่อสู้ก็เลยปรับฟาวแพ้แต่จริงๆซาโตชิสามารถชนะไอ้นี่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของซาโตชินะครับก็จะเป็นคาซึมิกับทาคิชิซึ่งคาซึมิเนี่ยเป็นหัวหน้ายิม ธาตุน้ำเป็นยิมที่สองแล้วก็ทาคิชิเป็นหัวหน้ายิมธาตุหินยิมที่หนึ่งนะครับผมจะมาเล่าว่า เขาเจอได้ไง อ่าตามที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า ซาโตชิได้ทำจักรยานของคาซึมิพังถูกไหมคือเหตุการณ์ที่ได้เจอกันครั้งแรก และทีนี้เนี่ย คาซึมิก็พยายามที่จะมาทวงจักรยานของซาโตชิเรื่อยๆตามซาโตชิที่เดินทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จนซาโตชิไปเจอกับทาเคชิใช่ไหมที่ยิมที่หนึ่งซึ่งตอนแรกอ่ะเขาก็ไม่สามารถสู้ทาเคชิได้เลย แต่เผอิญทาเคชิมันดันแบบสงสารไงว่าแบบเออซาโตชิมัน ใจมันแข็งจริงเว้ยมันมีความพยายามมีความมุมานะก็เลยเลือกที่จะให้เข็มกลัดยิ้มกับซาโตชิ แล้วก็จากนั้นมาก็ทาเคชิกับคาซึมิก็ได้เดินทางกับ ซาโตชิจนถึงภาคโจโตนะสำหรับสองคนนี้แต่ว่าทาเคชิเนี่ยก็จะไป ถึงสุดท้ายก็คือภาค Diamond Pearl เพราะเขาเจอความฝันจริงๆของเขาก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใน episode ต่อๆไปนะ โอเคต่อไปก็ผมจะมาพูดเรื่องของ หมู่เกาะออเรนจ์นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เคยดู หรือว่ายังจำความสำหรับหมู่เกาะออเรนจ์ไม่ได้ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังก็คือ ระหว่างที่ซาโตชิ แข่งลีกจบเขาก็ ทำการเดินทางครั้งใหม่ใช่ไหม เขาก็จะไปที่หมู่เกาะออเรนจ์ซึ่งหมู่เกาะออเรนจ์เนี่ยจะเป็นการที่เราจะ ทำการ ตระเวนเกาะเพื่อที่จะไปเอาเข็มกลัดของเกาะแต่แต่ละที่เพื่อที่เราจะลงแข่ง อ่าเป็นลีกของหมู่เกาะออเรนจ์นะครับ ซึ่ง ทีนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนตัวละครนิดนึงก็คือเปลี่ยนทาคิชิเป็นเดนจิ สาเหตุที่เปลี่ยนอ่ะ ที่ผมไปศึกษาข้อมูลมาก็คือ ทาเคชิเนี่ยจะมีผิวสีดำใช่ไหม เขาก็ถือว่าเป็นการเหยียดสีอะไรเงี้ย เขาก็ต้องเปลี่ยนตัวละครเป็นเดนจิ ซึ่งผมจะคุยกันก่อนว่ากันก่อนว่าเดนจิเนี่ยเขาเป็นใคร เดนจิเขาเป็นนักสเก็ต ภาพโปเกมอน อ่า ภายหลังเนี่ยเดนจิก็จะเป็นผู้ช่วยของศาสตราจารย์ ออคิด ใช่ประมาณนั้น ก็เดนจิได้ร่วมเดินทางแค่ตอนที่ หมู่เกาะออเรนจ์ซึ่งการที่จะเดินทางหมู่เกาะออเรนจ์เนี่ย ต้องพึ่งพาหนะใช่ไหม ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันจะมีฉากที่ซาโตชิได้เจอกับลาพาสหลงฝูง ซึ่งลาพาสหลงฝูงตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็น พาหนะที่ทำให้พวกซาโตชิเดินทางตระเวนเกาะต่างๆ ก็ประมาณนั้น แล้วก็พอจบ ลีกของหมู่เกาะออเรนจ์ก็ ไปเจอฝูงแล้วก็กลับตามธรรมชาติเหมือนเดิมนะ ซึ่งผมจะบอกก่อนว่า ภาคนี้เนี่ยซาโตชิได้เป็นแชมป์ของหมู่เกาะออเรนจ์ด้วย อ่า อันนี้เป็นเรื่องที่ดูสบายๆนะ ไม่ได้เครียดอะไรมาก ก็ถ้าหาดูได้ก็พยายามหาดูกันนะครับ ก็สนุกมากสำหรับ ในเรื่องของหมู่เกาะออเรนจ์นะ ก็ภาคนี้ก็จะเป็นภาคที่ทำให้ลิซาดอนเนี่ยยอมรับซาโตชิด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาคเอ่อ original หรือว่าภาคแรกนะ ที่เป็นผจญภัยในเขตคันโตยังไม่ได้ผจญภัยในเขตโจโตนะ เดี๋ยวโจโตเนี่ยผมก็จะมาคุยใน episode หน้านะ ซึ่งผมอาจจะมีข้อมูลที่ ตกหล่นบกพร่องหรือว่าอาจจะลืมพูด อะไรบางอย่างไปที่แบบสำคัญสำหรับภาคนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมก็จะเอามาพัฒนาต่อไปแล้วก็จะได้เอามาพูดกันเนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ